แนะนำและข้อมูลล่าสุด BMW R1250 GS โมเดลปี 2025 ภาษาไทย บทความเชิงลึก บทความต่อไปนี้เป็นภาพรวมเชิงลึกของ BMW R1250 GS รวมถึงรุ่น Adventure และเวอร์ชันพิเศษที่วางจำหน่ายในประเทศไทย สำหรับโมเดลปี 2025 ครอบคลุมทั้งประวัติย่อไฟฟังก์ชันเทคนิคเครื่องยนต์ระบบช่วงล่างฟีเจอร์ความปลอดภัยการใช้งานจริงในเมืองและทริปไกล ข้อมูลออปชันชุดแต่งราคาขายในไทยคำแนะนำการซื้อและข้อเปรียบเทียบกับคู่แข่งผมอ้างอิงข้อมูลหลักจาก BMW Motorrad ประเทศไทยและสากล รวมถึงแหล่งข่าวและรีวิวที่เชื่อถือได้เพื่อความถูกต้องของข้อมูลสำคัญ บทนำสั้น ทำไม R1250 GS ยังสำคัญ BMW R1250 GS เป็นหนึ่งในโมเดลที่สะท้อน DNA ของ BMW Motorrad อย่างชัดเจน เป็น King of Adventure ในกลุ่ม Adventure Touring แบบลูกผสม On Off Road ที่สามารถพาผู้ขี่ไปได้ทั้งบนทางดำและเส้นทางฝุ่น ในแง่ของตลาดโมเดล 1250 ซีรีส์ได้กลายเป็นมาตรฐานสำหรับนักเดินทางสายผจญภัยที่ต้องการความทนทาน สมรรถนะจากเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ขนาดใหญ่และระบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยเหลือระดับพรีเมียม ประวัติย่อและวิวัฒนาการสู่โมเดลปัจจุบัน R1250 GS เกิดจากตระกูล GS ที่มีประวัติยาวนานกว่า 35 ปีโดย BMW ระบุความต่อเนื่องขององค์การพัฒนาเครื่องยนต์บ็อกเซอร์และเทคโนโลยีเสริมต่างๆ ตลอดหลายยุคสมัยรุ่น R1250 GS มาพร้อมเทคโนโลยี ShiftCam ระบบเปลี่ยนค่าการทำงานของวาล์วทางฝั่ง ID ที่ช่วยให้การตอบสนองทั้งรอบต่ำและสูงดีขึ้น ลดการสั่นสะเทือนและปรับปรุงการประหยัดเชื้อเพลิงเมื่อเทียบกับเครื่องรุ่นก่อนหน้า สเปคหลัก สรุปเชิงเทคนิค เครื่องยนต์ บ็อกเซอร์ 2 ลูกสูบระบายความร้อนด้วยน้ำ อากาศขนาด 1,254 ซีซีพร้อมเทคโนโลยี BMW ShiftCam กำลังสูงสุด ประมาณ 100 กิโลวัตต์ 136 แรงม้า ที่ 7,750 รอบ นาที แรงบิดสูงสุด ประมาณ 143 นิวตันเมตรที่ 6,250 รอบ นาที ระบบส่งกำลัง เกียร์ 6 สปีดพร้อมคลัตช์แบบมาตรฐาน คลัตช์ไฮดรอลิกในบางออปชัน และระบบขับขี่ไฟฟ้า Ride by Wire แสดงข้อมูล หน้าจอ TFT ขนาดเครื่องหมายตัวหนอน 6.5 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและนำทาง ขึ้นกับแพ็กเกจ ระบบเบรก and ความปลอดภัย ระบบ ABS Pro Integral ABS ขึ้นกับปีและรุ่น ระบบควบคุมการลื่นไถล ASC โหมดขับขี่หลากหลายรวมถึง Dynamic ESA อิเล็กทรอนิกส์ปรับความหนืดช่วงล่าง ในรุ่นที่ติดตั้ง ความจุถังน้ำมัน ประมาณ 30 ลิตรสำหรับรุ่น Adventure อาจเปลี่ยนตามรุ่นและออปชัน ตัวเลขข้างต้นเป็นค่าที่ BMW ประกาศและระบุในเอกสารสื่อ เว็บไซต์ของตน โปรดตรวจสอบสเปคเวอร์ชันท้องถิ่นก่อนตัดสินใจซื้อ เทคโนโลยีสำคัญของ R1250 GS 1. BMW ShiftCam ระบบปรับองศา ยกวาล์วบนฝั่ง ID แบบแปรผัน ซึ่งช่วยให้รถมีแรงบิดดีในรอบต่ำและสมรรถนะในรอบสูงโดยไม่สูญเสียความนุ่มนวลขององค์การขับขี่ 2. Integral ABS Pro และ Rider Assistant ชุดระบบเบรกและตัวช่วยขับขี่ที่ได้รับการพัฒนาเพื่อความปลอดภัยทั้งในทางตรงและขณะเข้าโค้ง Dependent on Variant 3. Dynamic ESA Electronic Suspension Adjustment ระบบปรับแรงหน่วงช่วงล่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่วยให้การตอบสนองช่วงล่างปรับตามสภาพการขี่และน้ำหนักบรรทุก 4. 6.5 inch TFT Display and Connectivity หน้าจอแสดงผลสีความละเอียดสูงเชื่อมต่อบลูทูธสำหรับโทรศัพท์ เพลง การนำทางในบางแพ็กเกจ เทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้ R1250 GS กลายเป็นรถที่ ครบสำหรับนักเดินทางที่ต้องการทั้งกำลังขับและความสะดวกสบายในการทัวร์ไกล ความแตกต่างระหว่าง R1250 GS กับ R1250 GS Adventure R1250 GS มาตรฐาน จะเน้นความ balance ระหว่างการใช้งานบนถนนและทางวิบากเบาๆ ให้ความสามารถที่คล่องตัวกว่าในเมืองและถนนลาดยาง R1250 GS Adventure จะเน้นสมรรถนะการทัวร์จริงจัง ถังน้ำมันขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อระยะทางที่มากกว่า ช่วงล่าง travel ที่ยาวกว่า ล้อยึดซี่ลวด Spoke Wheel ในรุ่นออฟโรดบางแบบ และอุปกรณ์ป้องกัน เสริมสำหรับการเดินทางไกล Engine Guard Lager Windscreen Center Stand และอื่น ๆ ในตลาดไทย BMW Motorrad ระบุราคาจำหน่ายและแพ็กเกจของทั้งสองรุ่น โดย Adventure มักมีราคาเริ่มต้นสูงกว่า GS รุ่นมาตรฐาน Feel การขี่จริง บนถนนและนอกถนน R1250 GS ให้ความรู้สึก มั่นคง ที่ความเร็วไฮเวย์ด้วยตำแหน่งเบาะที่ผสมผสานระหว่างการนั่งสบายและการควบคุม ในการขี่ทางฝุ่นหรือ trail ไม่หนักมาก ระบบช่วงล่างที่สามารถปรับได้ ESA และแรงบิดจากเครื่องบ็อกเซอร์ จะให้ความนุ่มนวลและการจัดการที่ดี แต่หากเป็นทางฝุ่นขั้นหนักหรือการขี่แบบ extreme รถในคลาส Adventure ที่ออกแบบมาเฉพาะทางออฟโรดมากกว่านี้อาจให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่า R1250 GS รีวิวและบททดสอบหลายแหล่งยกย่อง R1250 GS ว่าเป็น Touring Adventure ที่ใช้งานได้จริงสำหรับการเดินทางข้ามทวีปและทริปยาว อุปกรณ์มาตรฐานและแพ็กเกจเสริม Option and Accessory BMW เสนออุปกรณ์เสริมมากมายสำหรับ R1250 GS ตั้งแต่ชุดกระเป๋าอลูมิเนียมประคองเครื่องยนต์เบาะอุ่น เย็นแพ็กเกจไฟส่องสว่างพิเศษไปจนถึงระบบนำทางแบบแผนที่ติดตั้งในรถโดยตรง ชุดแต่ง Ultimate Edition หรือชุด Runline ที่มีการหุ้มกันพิเศษและสีล้อพิเศษก็เคยถูกนำออกวางจำหน่ายเป็นรุ่น Limited Edition ราคาในประเทศไทย ภาพรวม ราคาจำหน่ายในไทยมีการรายงานแตกต่างตามรุ่นและแพ็กเกจ โดยข้อมูลบนเว็บไซต์ BMW Motorrad Thailand ระบุราคาเริ่มต้นสำหรับ R1250 GS Adventure และในบทความสื่อไทยบางฉบับมีการระบุราคาและรุ่นพิเศษ เช่น Ultimate Edition ที่ตั้งราคาจำหน่ายไว้ในระดับ 1.1 ถึง 1.4 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม โปรดตรวจสอบกับดีลเลอร์อย่างเป็นทางการสำหรับราคา OTR On the Road ล่าสุดและโปรโมชั่น แพ็กเกจการรับประกัน and บริการในไทย BMW Motorrad Thailand ได้ประกาศโปรโมชั่นและแพ็กเกจการบริการในบางช่วง เช่นการขยายระยะเวลารับประกันหรือบริการพิเศษ Ultimate Care รวมถึงบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน Roadside Assistance ซึ่งมักติดตั้งเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจสำหรับรุ่นพิเศษ หรือแคมเปญส่งเสริมการขาย ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบสำหรับลูกค้าที่ต้องการความอุ่นใจระหว่างการเดินทางไกล เวอร์ชันพิเศษที่น่าสนใจ เช่น Ultimate Edition ในปีล่าสุด BMW Motorrad Thailand เคยนำเข้า R1250 GS Adventure รุ่น Ultimate Edition จำนวนจำกัด เช่นข่าวระบุ 24 คันในไทย ซึ่งมาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ มูลค่าอุปกรณ์เพิ่มมากกว่าแสนบาท และการรับประกัน บริการพิเศษสำหรับเจ้าของแต่ละคัน เวอร์ชันพิเศษเหล่านี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นเอกลักษณ์และของแถมครบครันจากโรงงาน ข้อดีขององค์การเป็นเจ้าของ R1250 GS 1. ความสามารถในการทัวร์ไกล ถังใหญ่และช่วงล่างที่ออกแบบมาสำหรับการเดินทาง 2. เทคโนโลยีเครื่องยนต์ขั้นสูง ShiftCam ให้ความยืดหยุ่นทั้งแรงบิดรอบต่ำและกำลังสูง 3. โครงสร้างและอุปกรณ์เสริมที่ครบ มีหลากหลายออปชันให้เลือกปรับแต่งได้ตามสไตล์การขี่ 4. เครือข่ายบริการหลังการขาย ตัวแทนจำหน่ายและศูนย์บริการ BMW Motorrad ในไทยสามารถให้บริการสากล ข้อจำกัดและเรื่องที่ควรพิจารณา 1. ต้นทุนเริ่มต้นและค่าบำรุงรักษา ราคาซื้อและค่าอะไหล่อาจสูงกว่าแบรนด์ที่มีเครือข่ายกว้างหรือรุ่น Mass Market 2. น้ำหนักและขนาด R1250 GS มีขนาดและน้ำหนักที่มากกว่ารถ adventure ขนาดกลาง ซึ่งอาจเป็นข้อจำกัดในการจัดการขณะขี่ในเส้นทางแคบหรือเมื่อต้องหยุด ยอกลากในทราย โคลน 3. ความซับซ้อนด้านอิเล็กทรอนิกส์ แม้ข้อดีคือฟีเจอร์เยอะ แต่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อนอาจทำให้การซ่อมแซมบางอย่างต้องเข้าศูนย์หรือช่างผู้ชำนาญ คำแนะนำก่อนซื้อ checklist ทดสอบขี่ทั้งแบบบรรทุก 2 คนและสัมภาระ และแบบคนเดียวเพื่อประเมินความสูงเบาะและความสบาย ตรวจสอบการรับประกันและเงื่อนไขบริการหลังการขาย รวมถึงบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน เปรียบเทียบราคา OTR ของรุ่นย่อยและโปรโมชั่นและตัวแทนจำหน่ายหลายแห่ง ถ้าต้องการขี่ทางฝุ่นหนักให้ตรวจสอบสเปคล้อ ช่วงล่างและพิจารณาออปชันรันไลน์หรือชุดล้อซี่ให้เหมาะกับการลุย เปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด R1250 GS มักถูกนำไปเปรียบเทียบกับรถ adventure ระดับท็อปจากค่ายอื่น เช่น KTM 1290 Super Adventure Ducati Multistrada V4 หรือ Honda Africa Twin ในด้านนะคะองค์การใช้งานบนทางผสม โดยข้อได้เปรียบของ BMW คือเครื่องยนต์บ็อกเซอร์อันเป็นเอกลักษณ์ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ครบและเครือข่ายอุปกรณ์เสริมที่หลากหลาย ขณะที่คู่แข่งบางค่ายอาจได้เปรียบด้านสมรรถนะเฉพาะทางหรือราคาในบางรุ่น การดูแลบำรุงรักษาและเคล็ดลับการใช้งาน ปฏิบัติตามคู่มือบริการของ BMW อย่างเคร่งครัด การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คลูกสูบ วาล์วตามรอบ ตรวจสอบระบบหล่อลื่นและระบบไฟฟ้า สำหรับผู้ขี่ทัวร์ไกลควรเตรียมชุดเครื่องมือพื้นฐานและอะไหล่จำเป็น เช่นฟิวส์สำรองหลอดไฟสำรองและสายรัด ถ้าจะติดตั้งอุปกรณ์เสริม ใช้บริการจากศูนย์หรือช่างผู้ชำนาญ เพื่อลดปัญหาเรื่องการรับประกันและการติดตั้งที่ผิดพลาด สรุปและข้อเสนอแนะสุดท้าย BMW R1250GS รวมรุ่น Adventure ในโมเดลปี 2025 ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดนิยมสำหรับนักเดินทางสาย Adventure ที่ต้องการสมรรถนะเครื่องยนต์สูง เทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายในการทัวร์ไกล รุ่นพิเศษและแพ็กเกจเสริมที่ทาง BMW ประเทศไทยนำเข้ามาช่วยสร้างความน่าสนใจและตอบโจทย์ลูกค้าระดับบน อย่างไรก็ตามการเป็นเจ้าของ R1250 GS ต้องยอมรับต้นทุนในการซื้อและบำรุงรักษาที่สูงกว่ารถในคลาสล่างกว่า และต้องพิจารณาวัตถุประสงค์การใช้งานว่าต้องการเน้นการลุยหนักจริงจังหรือทัวร์ระยะยาวบนถนนเป็นหลัก แหล่งอ้างอิงสำคัญ เพื่อการตรวจสอบ BMW Motorrad Thailand หน้าโมเดล R1250 GS R1250 GS Adventure ข้อมูลสเปคและราคาเบื้องต้น BMW Group Press Release Global Press Kit รายละเอียดเทคโนโลยี ShiftCam กำลัง แรงบิด ระบบเบรก บทความข่าวและรีวิวในประเทศและนานาชาติ รีวิวการขี่และการเปรียบเทียบตลาด ข่าวการวางจำหน่ายเวอร์ชั่นพิเศษ Ultimate Edition ในประเทศไทย